อุ้ยกูโดน ตายหนึ่งเพื่อน
เฮ้ยมึงมึง
กำลังเข้าเมือง
มึงตาบอดหรือมึงอะไร
โอ้กูตายตัวนอนเลย
เจอ
พูดเลยเดี๋ยวถ้ามึงถ้ามึงเคลียร์ได้มันยอมนะเว้ย
ไอ้มึงต่อยกับกูบ้าไอ้สัสมึงต่อยกับกู
อิ่มอ่ะ
เออ
บ้าฮะ
กูบันเทิงเลย
กูไม่ต่อยกับมึงหรอกอีเจ๋อ ตาย วายไปเกิดใหม่ไปอีก ลอง
แล้วมันเกิดฝั่งกูสามตัว
ช่วยเฮียอะไรยิ่งมึงยิงเยอะมากเท่าไหร่พวกกูยิ่งเข้าไม่ได้เท่านั้นนะ
เออ
สรุปว่าเราต้องปล่อยใช่ไหม
ใครบอกมันว่า
ใช่ไหม
เกิดเป็นสิบ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งให้กูยิงนะ
เออบอก แบ่งให้
พวกกูจะได้แบบเข้าไปช่วยได้เข้าเข้าไปช่วยยิง
หรือกู เพื่อนใครอยู่อ่ะ มันว่ายน้ำ
ยิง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 
ไม่เหรอ ไม่ทำยังไม่โดนเลยวะว่ายน้ำ
เฮ้ยโดนยิงโดนยิงแทน
ตายหนึ่งตาย
ไอ้เหี้ยเขาเยอะเลยสัส
ไม่ว่าเลยว่ะ
ยิงตัวเปล่าแม่งเลยเหี้ย
กูหนีแล้วบิน
ไม่ตายสวย
กูติดช่วยเพื่อน
ไม่โอ้โหแล้วที่แปดนั้นเลยแต่จุดเกิด
เอือตัวเด้ง อ้าวทำไมบ้านเหลือบ้านเดียวอ่ะ
เมีย
ไหนไหน
ไอ้เบนซ์มึงเหลือบ้านเดียวแล้วเบนซ์เดี๋ยวกูไปหาแล้วเบนซ์
เฮ้ยโอ้โหไม่ค่อยเห็นเลยไม่เห็นหรอกไอ้บีพวกมันเกิดดิ
เบนซ์เดี๋ยวกูไปหาเบนซ์มันอยู่ตรงไหนเบนซ์
โอ้โห
ไป
จอนมันจอนเว้ย
ช่วยเบนซ์
เอาแม่งดิ
มัน
แต่แต่งหนึ่งแต่งหนึ่งไปช่วยกันหน่อยก็ได้
เออ
เอาเอาเอา
แล้วก็อยู่บ้านฟาร์มวะ
ตัวเสร็จเอ้ยหมดแล้ว
ลอง
ตาย
มันไป
โอ้ตายพี่ ตาย แต่ไม่ว่า
เบนซ์บนบ้านมีปะ ยังไม่มี
น่าจะพอข้ามน้ำได้อะ
เบนยิงตัวนั้นให้ได้นะ
โอ้โห
แตก เบนซ์มันแตกแล้วเบนซ์
เราต้อง
ตายหนึ่ง
เราต้องจุดเกิด
บนบนบ้านตายหนึ่งหมดยางบนบ้านอ่ะ
ไอ้นี่จบ
เลือด
เฮ้ยบนบ้านหมดบนบ้าน
ไม่เป็นไร
เลือด
หมด
ไปดีแค่จบเลย
แตก
โอ้ยลูกกระสุนกูไม่มี เฮ้ยยิง
ตายแล้ว
เบน